กูบ่ได้แอค กูฮ้อน ฮ้อน สามารถเต้นเพลงช้าได้ เดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วย ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับโตอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน อ้ายนี้ขอให้มึงได้คืนไปบาทหนึ่งกันในชีวิต ก่อนทูนหัวสิมาพัวพัน โปรดอย่ามาถิ่มความฝันที่อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิฮู้สา